พี่น้องปองปกพี่น้องปองปายนะครับมื้อนี้มาในคลิป คือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ไป ซื้อเครื่องดื่มให้กับทีมงานนะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีเรา นะครับ สนับสนุนมาครับ คุณนิวัฒน์นี่ครับ เครื่องดื่มสามร้อยคะแนน โอ้ โอ้ นะครับ อ่ะ มอบให้ครับป้า พ่ออ้วนครับ
อืมเลยไปแจกหมู่
แจกหมู นี่ครับโอ้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อ นี่ครับ ที่เพิ่นเก่าอยู่นั่นแหละพ่อ เก่า
เอาสติ๊กไปไหนไปนี่
นี่ครับโอ้ ทีมงานกำลัง
ทำงานลงของแล้วมาเอา
ขมัก ขมักเขม้นนะครับ นี่ครับทีมงานโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ คุณนิวัฒน์นะครับ ที่เพิ่นเลี้ยง น้ำกับทีมงานมานะครับ นี่ เสี่ยอ๊อกกะดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่โอ้ นะครับกับเครื่องดื่ม หลายอย่าง
เย็นเอา
กับภารกิจนะครับตัดหญ้า โอ้พอวันเราเปลี่ยนนี่ลีครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
แจกตาม จินตนาการจากคุณนิวัฒน์
ครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ
ลุงปวดยังไงเนี่ย เออเดี๋ยวต้อง
นี่ครับ ไปเลย กาแฟปองดำของพ่อผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่
บ้านบางน้ำจะพูดเอาเอิ้นเอาน้องทิ้น
บ่ เทียมเทียม มีกาแฟ
เลือกบางน้ำ
ฟองดำให้พ่อผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ที่ปองหนึ่ง โอ้ ฝากให้พ่อหัดความก็ได้ นี่ครับกับทีมงาน นะครับนี่โอ้ ฝากก็คือมาแล้วไทยพี่น้องเบิ้ง นะครับ มื้อนี้ก็ลื้อรูป ลู่รูปคือเก่าครับโอ้ นะครับ ลู่รูปคือเก่า เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็จะไปซอย ทีมงานครับ ขอขอบคุณเพื่อนหลายๆเด้อครับคุณนิวัฒน์ นี่ โอ้ หัวสุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับ กับบรรยากาศโดยรอบ นะครับ โอ้ ตรวจขนาด นี่ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่น้องให้บรรยากาศให้เบิ่ง รอบๆสำนักงานนะครับ นี่ครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกรอบนะครับ ที่เพิ่น นะครับ ให้ เลี้ยงน้ำกับทีมงานนะครับ นี่ ทาสีอากาศแดดร้อนพี่น้อง นะครับ บัดนี้เพิ่นก็สิได้ ได้หยังติได้รื้อลูปออกก่อนนะครับ ได้รื้อลูปออกก่อนเพราะว่าเพิ่นจะสร้าง สร้างโรงซ่อมนะครับ หัวหน้าแม่ คือน้ำเขียวขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
น้ำแข็งในถังนี้เด้อ
ครับนั่นแหละ
อยู่พุ่นบ่ ต้องพุ่น
มันอยู่ผุนว่าครับพ่ออ้วน นี่ครับโอ้ทาสีเหล็ก จวดจัดอีหลีนะครับ พี่น้อง นี่ครับรอบๆนะครับ กับทีมงานนะครับ ผมมักจะท้องฟ้านี่แหละคือ ได้ใจอีหลีมือนี่ ท้องฟ้า ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับ ที่กดติดตามเสี่ยอ๊อก จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง นะครับ ถือว่าดูบรรยากาศไปรอบๆพี่อย่าเพึ่งเบี้ยกันเด้อพี่น้องครับ ครับ รอบๆ นี่ผมมักแต่สี สีนี่ครับสี สีเวทีนี่แม่สีฟ้าโทนสีฟ้านะครับ ตั้งแต่ฉากก็ยังสีฟ้านะครับ พี่น้อง ตั้งแต่ฉากเราปีนี้เป็นสีฟ้าโทนสีฟ้านะครับ ถือว่าถือโฉลกกับสีฟ้าปีนี้นะครับ พี่น้องรอลุ้นนะครับ กับการ เฮ็ด นะครับ กิจกรรมต่างๆ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ ที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ไปเรื่อยๆ นะ มากนะครับ โอ้ย สุดยอดอีหลีนะครับ พี่น้อง กับทีมงาน คนอยู่เบื้องหลังนะครับ ทาสีย่ำเศร้าแล้วไปมั่งเวทีย่ำแรง นะครับ สุดยอดนะครับ นะครับ กับบรรยากาศโดยรอบๆสำหรับคลิปนี้เสี่ยขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ ที่กดติดตามนะครับ จังพบพ้อกันในคลิปต่อไป เดี๋ยวเสี่ยอ๊อกสิถ่าย เอียงให้พี่น้องเบิ่งนั่นพี่น้องต้อง รอลุ้นเด้อครับกับโดยรอบๆบริเวณสำนักงานนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอคำว่า สวัสดีครับ